หอยเจ้าใหญ่บ่ หอยหอยหอยเจ้าใหญ่บ่ หอยหอยหน้าเจ้าเออหอยนี่ใหญ่บ่
นี่เด้เออนี่ ไงอีหลีไงอีหลี
เออ
นี่นี่รุ่นน้อย
อ๋อรุ่นนาย
อ๋อ
มีอยู่รุ่นใหญ่มันมีอยู่
อ๋อ
อ๋อ
แต่ว่ามันนี่มันบ่ใหญ่เพราะว่าย่านฝนตก
อยาก
อ๋อ
กูเป็นผู้ชายกูสิแถมมึง
พูดน่ะแถมให้พร้อมมันคอยมันคอยไม่ได้แถมพ่อไม่มันมันบ่เคยซื้อแล้วแถม
โอ้
คอยฟาบหอยเซอรี่ย่างจ้ะหอนๆเลย
เมื่อกี้ให้แม่เขาไม่ต้องทอนเลย
ให้แม่เขาแบบว่าต้องทอดเลยมันพอดี
ใครมาเที่ยวเขมราฐต้องมาลองนะฮะ เข้าปากเรียบร้อยหอยศรีสะเกษ
หอยซื้อจากเกลือ
<laughs> มากินหอดูบนเลย
อืม หอยย่างหอยเซอรี่
แมนบอ หอยเซอรี่
หอยเซอรี่มันบ่นี่ ไม่เท่าใดจ้ะ
ไม่ละสิบจ้า
ไม่เท่าที่เห็น
ไม่เท่าที่ เอาสองไม่จ้ะ ตัวใหญ่ๆหน่อยละมักหอยใหญ่ๆ หอยใดใหญ่อะมักหอยนั่นล่ะ
<laughs> อันนี้เป็นหอยเชอรี่ย่างเห็นปะ
แมน
อ๋อนี่เด้
ลาลี่เลยเนาะ
ลาดเลยลาดเลยลาดลี่ลาดเลย
หลาดเลยหลาดเลยหลาดลี่
อันบ่ต้องทอนดอกเด้อจ้ะ พอดี
<laughs>
จะบ่ต้องทอนดอก โอ
นี่นะครับ
้ หอยเซอรี่ย่างจ้ะหอนๆเลย
เมื่อกี้ให้แม่เขาไม่ต้องทอนเลย
ให้แม่เขาแบบบ่ต้องทอนเลยมันพอดี <laughs> มันบ่ต้องหาเงินทอนยากมันพอดี
อันนี้คือหอยเชอรี่ย่าง
นี่ หอยใหญ่หอยใหญ่
ของดีเขมราฐใครมาเที่ยวเขมราฐต้องมาลองนะฮะ เข้าปากเรียบร้อย
อืม
แต่ปะ
จบคืออย่างแซ่บแท้อืม
<laughs> มันเป็นน้ำข้นยาก
น้ำจิ้มก็แซ่บแซ่บเออ กรอบนอกนุ่มใน
<laughs> หอยไม่ได้ใส่เนี่ย
มาจาก ผมสั่งเข้ามาครับ
อ๋อ
จากประเทศไทยแล้วนะครับ
เคยมาแต่ซิมิสตอรี่ <laughs> อารมณ์แบบนำเข้ามาจากลาวแล้วก็ข้ามมาฝั่งไทย
บอ บอมันมันมาจากแถวแถวเหนือแล้ววะ
<laughs> บอก
ของผมมาจากศรีสะเกษ
อ๋อบ้านเท่าตัวเนี่ยหอยศรีสะเกษ
หอยศรีสะเกษเขาว่ามันแสบตัวค่ะเออหอยใหญ่หอยแสบหอยศรีสะเกษเออ
<laughs> หอยใหญ่ หอยศรีสะเกษแซ่บตัวเขาว่า
อืม สวัสดีค่ะมามามา
<laughs> สวัสดีครับ มามามา
มามา
<laughs> เออ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ ว่าละกินต่อ
ว่าอะไรก็กิน
<laughs> หอยศรีสะเกษ
หอยศรีสะเกษ อื
<laughs> มากินหอดูบนเลย
ม อ่า
น้ำจิ้มรสแซ่บเหรอ
แซ่บ
เจ้าของขายหอยซื้อบะหมี่หมีขายหอย
หมีขายหอยพะนะ
อ๋อ เจ้าของร้านซื้อหมีเหรอ
เจ้าซื้อ
<laughs> เพิ่นบอกว่าเจ้าของร้านซื้อหมี หมีขายหอยอ๋อ
หมีขายหอยร้านนี้หมีขายหอย
อ๋อซื้อร้านมันซื้อหมีร้านหมีขายหอย
เอ้ยหมีขายหอยเอ้ยหอยขายหมี
แม่นแม่นอีหลีบ่
ร้านเจ เจ้าซื้อเจมิ
หมี ร้านหมีขายหอย
โอ้
อ๋อ พูดผู้ขยี้อยู่ข้างหลัง
ขยี้แล้วคักเลย หอยเจ้าใหญ่บ่ หอยหอยหอยเจ้าใหญ่บ่ หอยหอยหน้าเจ้าเออหอยนี่ใหญ่บ่
นี่เด้เออนี่ ไงอีหลีไงอีหลี
เออเต็มไม้เต็มมือบ่
นี่นี่รุ่นน้อย
อ๋อรุ่น
โอ้
มันมีอยู่รุ่นใหญ่มันมีอยู่
น้อย
อ๋อ
อ๋อ
แต่ว่ามันนี่มันบ่ใหญ่เพราะว่าย่านฝนตก
อยากพูด
อ๋อ
เฮ้ยเจ้าเอียงเนาะเห็นอยู่ในติ๊กต็อกกันนะนะ
บ่ แมนอยู่บ่ข่อยอยู่ในติ๊กตอกบ่
ในติ๊กต็อกในรูปในโต๊ะ
ซิมเบิง
โอ้ยเจ้ากำลังคิดอยู่มันว่า
แมน
พ่ออยู่ไสบ่
พ่ออยู่ใส่
ซื้อข่อยอยู่ทั้งฟ้า
อยู่ทั้งป่าซื้อเพิ่นอยู่ทั้งป่า
ซื้อข่อยอันที่อยู่ทั้งฟ้านั่นล่ะ
อุกกาบาต
บ่แม่น
เอาอย่างนั้น สองไม้นะคะ
เอาซิมเบิงเบาหลายซิมหอยเพิ่นเบิงหอยหลานเพิ่นนี่
เอาซิมในหอย
หอยพานบ่
อันนี้ร้านพี่หมีขายหอยอยู่ที่เขมราฐ
ยายหมีขายหอย
อ๋อ
ยายหมีขายหอย
ยายหมี เอ๊ะ
ยายหมีขายหอย
ยายหมี
ยายหมี
ยายหอย
ขายหอย
ขายหอย
ขายหมี
อ๋อ
ยายหอย
อย่าบอกเร็วหลายเด้อ
ยายหมีขายหอยยายหอยขาย
ยายหมี เดี๋ยวชิมหอยยายหมี
หอยยายหมี
อืม
อยู่ในโทรศัพท์พนะ
น้ำจิ้มเล่าแซ่บด้วยล่ะ
ผงชูรสจักโลนี่น้ำจิ้มจัก
ของสุรสนะ
โอ้ยหัวข่อยร้อนหัวข่อยร้อนป้า
อายุโนโมโตะด้วยนะ
เคล็ดลับความอร่อย
อายุโนโมโตะด้วย
เอออายิโนโมโตะ
หัวกลับหัวกลับหาง
อายุโนโมโตะนี่
แซ่บจนผมโลน
แต่ว่าอันนั้นบอลนเด้อ
เอออันนั้นมาโลน อันใด
แซ่บไปหลีแซ่บไปหลีอันอันเอียงก่อนผมร้อนหยอกเราเด้อ
หยอกเราได้
บ่ได้ลนเด้อบ่ได้ลนอันจำนึกออกแล้วบ่
บ่บ่ขอยบ่ทันในนึกออกคอยเบิ่งโทรศัพท์คอยจะสิออก
บ่
ป้าข่อยเมื่อยแล้วเจ้าสิซื้อคือซื้อข่อยออกบ่ล่ะ
สมองนี่มันยังผิดนับแต่พี่ผ้านี่เดียวนี่
บ่ บ่
เพิ่น เพิ่นไปเบิ่งโทรศัพท์เหรอ แม่นบ่น้อนะ เห็นบ่ล่ะ
เอาค่อย
ยายหมี
พี่ว่าน่ะต้องกินอีกสองไม้แล้วก็โฆษณาดีถ่ายรูปนำ
อืม
แซ่บบ่แซ่บบ่
แสบอยู่
แซ่บแซ่บข่อยมันน้ำจิ้ม
หอยเล่าไงไง
เออ
นุ่มนุ่ม
เออหอยใหญ่ๆนุ่มๆ
ไปสิบ่เห็นดอกมันสิ
มาแม่ยายหมี
มาแม่เนี่ย
มาถ่ายรูปแม่ยายหมี
เกือบ
โอ้ย
เกือบเจ้าคือตาหักแท้
ข่อยมักเกือบเจ้าแดง
ป้าสีชมพูอ่องตองอยู่บัดเธอดิ
ไอ้ยี่
ป้า
เกิดกับหน้าตาเขากัน
เก็บเกือบแอปเปิลแห้ง
เกิดแบบอะไร
เอ้
ยายหมีก่อนนะ
เออยายหมี
ขอบคุณค่ะพูดระบอหนูเป็นไผ
เกือบเจ้ามาก
โอ้ยข่อยจื้อว่าแต่ข่อยสิไปข่อยสิไปโอ้ยข่อยใหญ่อันนี้ข่อยสิว่า
ขอจะ จับไป
<laughs>
เดี๋ยวข่อยสิส่งข้อความไปใส่ดอกยายหมีขายหอย
ยายหมีขายหอย
เออยาย
ยายหอยขายหมียายหมี
ใครมาเขมราฐนะอย่ามาลืมมากิน หอยยายหมี
หอยยายหมีนะหอยยายหมีอร่อย
เออหอยยายหมีอร่อยอร่อย
รสนัวอร่อย
รสแซ่บรสนัว
น้ำจิ้มเจ้าแซ่บไปหลีเออ
ใครมาที่นี่มาซื้อน้ำจิ้มได้
ไม่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อหอย
มาซื้อน้ำจิ้มมาได้มาซื้อหอย
มาซื้อน้ำจิ้ม จะจำซื้อได้ยังเนี่ย
ยัง
เนี่ยจนข่อยสิเมื่อแล้วจะไม่พูด
กระยาขอทีคอมเมนต์เจ้า
จะไปคอมเมนต์ด้วยวะ
เออคนจะไปคอมเมนต์ในโทรศัพท์คอยเห็น
บ่
อ๋อ
แหละ
จะสิไปคอมเมนต์อยู่หม่องใดจะเห็นบ่ล่ะ มันสิเด้งอีกบ่
เด้ง
ซื้อซื้ออยู่ทั้งป่าไหม
ดาว
เออนั่นล่ะ
ดาวพี่ไปเบิ้งบอก
แล้วมีไปเบิ่งนั่นล่ะ
เอาหอยมาหา
ขายหอยยายยาย
เอาหอยบ่หำ
เอาหอยมา
เอาเอาหอยบ่หำ มันยังยังหัว
เขาก็บ่หากินหอยเจ้าดอกบัด
มึงเป็นผู้ชายกูอีแถมมึง
พูดนะแถมให้พร้อมบัดคอยบัดคอยบ่ได้แถมพ่อไม่บัดบัดผู้ชายซื้อแล้วแถม
โอ้
คอยเย้
ลูกบายตอบได้ค่ะแถม
เออ พร้อ
โอ้ยเนาะเขาเป็นผู้ชายได้
ม โอ้ยให้ผู้ชายซื้อแล้วจังแถม
มันเอาเงิน
ผู้หญิงซื้อแล้วบ่แถม รอบหน้าขอจะให้ผัวคอยเดินมาซื้อ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
แฟนอยู่ฝ่ายแฟนมาถือแล้วสิแถม
เอาแฟนมาซื้อนะ
ได้อยู่ได้กินได้มีกำลังใจอยู่สืบมือมือไปกัน
อ๋อ
อ๋อเนาะอยู่อยู่มีกำลังใจอย่าผู้ชายเด็กน้อยนะ เบิดหลายเด้อย่ายเด็กน้อยนะ เจ้าขายหอยจนเมื่อยหมด ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมมานะยายยายหมี
ยายหมีขายหอย
ยายหมีขายหอยนะครับ
โอ้ยหัวจนน้ำตาแตก
สุดยอด แต่แต่แต่หอยเราแสบไปเลย
เออหอยแล้วแสบอีแต่รอบหน้าเขาบ่มาให้เธอเขาแสงเธอไปซื้อ
น้ำจิ้มน้ำ <laughs> ได้แถม
เขาสิไปซื้อดอกเดแถมโอ้ยแถมต่อหนาเขาเลยแหมเขายังยืนอยู่ผู้ชายซื้อแล้วแถมแหม โอ้ย
เออ